แกงมัสมั่นไก่ นี่ มีไก่ แครอท กูเช็ด แล้วก็ ผักนะครับนะผักรวมมิตรเยอะๆเลยครับบวบกวางตุ้ง นี่ก็ต้มซุปนะครับเนาะ วิธีทำกับข้าวง่ายๆพี่น้อง เครื่องแน่นๆอร่อยอร่อย แกงมัสมั่นไก่ ผักรวมมิตร ครับ บดแบบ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 เลยพี่น้องเอ้ย มัสมั่นไก่ น้ำซุปน้ำสต๊อกไก่เลยพี่น้อง ใส่ลงไปเลย ใกล้จะได้แล้วพี่น้องเดี๋ยว มันสุกแล้วก็เอา กะทิมาใส่ นะครับผักรวมมิตรนะครับนะใส่ลงไปเลยพี่น้องไก่สุกแล้วนี่กวางตุ้ง โค้นกวางตุ้งนะครับนะใส่เป็นลำเลยครับนี่ ผักรวมมิตรใส่กูเค็ดเข้าไป บวบฝรั่งใส่ลงไป ใส่ลงไปพี่น้อง ใส่ลงไปพี่น้องเอาเบิดหม้อเลยพี่น้องเลย นะครับเลยประมาณนี้นะครับแล้ววิธีทำกับข้าวกินง่ายๆมัสมั่นไก่ คั่วผักคนสุกพี่น้องเอ้ย คั่วเข้าไป ผักสุกอย่างน้อยแล้วเขากะทิค่อยเอามาใส่ที่หลังพี่น้องเขา คั่วหอมคั่วพริกแกง ใบมะกรูด ใส่เข้าไปแล้วครับเนาะนี่ครับ ผักรวมมิตรเยอะๆเครื่องแน่นๆเอาน่องไก่นะครับไปเยซีเอาน่องไก่เห็ด ครับผัก รวมมิตรแน่นๆเลยพี่น้องเลย นะครับตูนไว้เลยพี่น้องตูนไว้ผักเป็นด้วยอย่างน้อย ผักเป็นสลบตายอย่างน้อยกันพี่น้องเนาะ นี่ครับ นี่พี่น้องเห็นไหมทำง่ายๆกับข้าว กินง่ายๆครับเนาะนี่ก็ต้มซุป กระดูกไก่ ครับต้มน้ำซุปกระดูกไก่พี่น้อง น้ำซุปกระดูกไก่น้ำเบลอหม้อเบลอครับ ขาไก่ นี่ครับ อบกันไป โอ้เป็นกระแซบแล้วครับ สีสัน คักขนาดพี่น้องเอ้ยนี่ เป็นยังไง นี่ครับ นี่ก็จะพามาขึ้นเสือนี่ครับเสือร้องไห้ ไก่ก็อบเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอามาขาย ขึ้นเสือห้องไห้ โดยประมาณนี้นะครับเนาะกับข้าวแลงง่ายๆนะครับเด้อนี่ พาพี่น้องชม ทำกินง่ายๆนี่ก็เครื่องล้างจานบึ้มๆไปเลยพี่น้องเอ้ย ทางนั้นเพิ่นก็เฮ็ดซอสเฮ็ดหยัง ห่อหนึ่งข้าวเหนียวบักใจคือเก่าแล้วครับนะนี่ ร้านอาหารไทย ทำหม้อนึ่งข้าวเหนียวเบ้อเลยพี่น้อง ประมาณนี้นะครับเนาะนี่ครับเดือดบบบบบบพี่น้องเอ้ย